สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Ghoster Gamer เล่นคนเดียวก็สนุกได้ไป MG.Juk นะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็จะมาทำแกะกล่องนะครับเกม Sky Team นะครับ Prepare for Landing นะครับ ก็เกมนี้นะฮะ เป็นของค่าย Scorpion Masqué นะครับ ก็แน่นอนครับเป็นค่ายเดียวกับ Toric Machine นะครับ ที่ได้รับรางวัลBest Solo Game นะครับของ Golden Geek มานะครับ อันนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะไม่มี shrink wrap นะครับ แปลว่าน่าจะลด โลกร้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกมนี้นะครับเล่นได้2คนนะครับ เป็นเกม2คนนะครับ ซึ่ง ก็คือเป็นเกม co-op นะครับ คนหนึ่งเป็น pilot อีกคนหนึ่งเป็น co-pilot นะครับ แล้วก็ช่วยกัน landing นะครับ เครื่องบินให้ได้นะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ก็ถือว่ามันจะไม่มี shrink wrap นะครับ แต่ว่ามันก็มีสกอตเทปติดมานะครับ แกะไงดี แกะเลยนี่ก็ได้ครับ อันนี้นะครับเป็น landing procedure นะครับ เล่มแรกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นเล่มที่บอกว่า อย่าเพิ่งเปิดจนกว่าจะ landing สำเร็จนะครับที่มอนทรีออลนะครับ ก็ เกมนี้นะครับ มีสนามบินให้ลง น่าจะเป็น10นะฮะ เดี๋ยวผมต้องดูไม่แน่ใจ นะครับ component อยู่นี่เหรอ อันนี้มาแปลกเว้ย component อยู่ด้านข้างนะครับ เฮ้ยผมว่า work นะ component อยู่ด้านข้าง work กว่านะ เพราะว่าถ้า component อยู่ข้างล่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องยกขึ้นมาดู โอเคครับ เกมนี้นะครับ สังเกตเห็นว่าเขาจะไม่ทำซิปล็อกนะฮะ เพราะว่าแน่นอนก็ กล่องเขาไม่มีอันนั้นให้นะครับ ไม่มี พลาสติกให้ โอเค อันนี้นะครับ จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอันนี้นะครับมันคือ Double Layer ซึ่ง เขาให้เรามาต่อเอง ไม่ใช่ต่อสิเขาเรียกอะไร ประกอบเองนะครับ ก็ เดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกันเนอะ ก็ หลักๆนะครับ ให้เอาสีชมพูนี้ออก นะ ที่เป็นรูปถังขยะทั้งหลายเนี่ยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็พับปึ้งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็น double layer แบบ ผู้เล่นเป็นคนเจาะรูเองนะครับ ก็ถือว่าหนาอยู่นะ หนาอยู่นะครับ อันนี้ แยกออกไปนะครับ อันนี้จะเป็น player screen นะครับ ซึ่งเราก็ประกอบเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็ค่อยว่ากันอันนี้ อันนี้นะครับโหเล็กไปไหนเนี่ย อันนี้นะครับจะเป็น marker สำหรับวาง เบรกนะครับ ก็อันนี้ landing gear นะครับ landing gear กับ flap นะครับ โอเค ประมาณนี้ เครื่องบินนะครับ เดี๋ยวนะมีกาแฟให้3แก้วนะครับ แล้วก็เครื่องบินเท่าไหร่ดูซิ เครื่องบิน12ลำนะครับ 4 5 6 12โอเคครบนะฮะ ก็ เหมือนถุงเฟรนช์ฟรายของแม็กอะนะฮะ ใส่ถุงเฟรนช์ฟรายไว้ก่อน โอเค แน่นอนครับเกมนี้นะครับเป็น แนว dice placement นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีลูกเต๋าซึ่งลูกเต๋าผมว่าคุณภาพนะ ใช้ได้นะ เทปสองหน้าครับ ใช่ป่าวะ เทปสองหน้าแล้วก็อันนี้อ๋อมาติดมาให้เลยเหรอ โอเคครับ คือที่ผมดูเนี่ย ของ ต่างประเทศอ่ะ เราต้องมาแปะสติกเกอร์เองนะ อันเนี้ย แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาแปะมาให้เลยนะ เฮ้ย สติกเกอร์ป่ะวะ โอ้ย หรือว่าพิมพ์ไปเลย เพราะว่าถ้ารุ่นที่ผมดูอ่ะ มันเป็นสติกเกอร์ นะครับ แต่แอบ เละนิดนึงอ่ะ มันไม่เนียน พลาสติกนะครับ เฮ้ย ผมว่ามันพิมพ์ไปเลยแน่เลย ว่าช่างมัน อันนี้นะครับ เป็นตัว ปุ่ม เลื่อน ปึ้ง กลางแฟลปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครเคยขับเครื่องบินมาจะรู้นะฮะว่า ปุ่มเขียว ทั้งหลายนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ คือ เป็นเบื้องต้นนะ เป็นเครื่องอะไรมอนทรีออลนะครับ เหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับสองด้าน ส่วนอันนี้ เหมือนกันเหรอ อ๋อ โอเคครับ ด้านนี้คือด้านยากครับ ด้านสีแดง เพราะว่ามันไม่มี อะไรอะ reroll มี reroll ให้อันเดียวนะครับ อันนี้มี reroll สองอันนะครับ 6,000 กับ 2,000 นะ แล้วก็แน่นอนครับ จะมีส่วนงอกเข้ามานะครับ เป็น ตัวเสริมนะครับ ตัวเสริมทั้งหลาย นะครับ อันนี้คือตัวช่วยนะครับทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้น 3 4 5 6 ใบ เช็คหน่อยสิ ในนี้ก็น่าจะมีนะผมว่า ไม่มี โอเค ไม่เป็นไรดูอันนี้ Landing Booklet นะครับ Triple Layer Triple Layer คืออันนี้เหรอ มัน Triple เหรอ อ๋อ Triple ยังไงวะ เดี๋ยว คือมีไอ้พับๆข้างหลังเนี่ยว่าพับทำไม เพื่อให้มันนูน เวลาเราใส่อันนี้ลงไป เฮ้ย โอเค หรอ แค่นี้หรอ ไม่รู้นะ โอเคครับ Triple Layer แล้วมีอะไรอีก ผมดูก่อน Airplane อันนี้นะครับ Pilot Blue Auto Copilot Orange มีแล้วครับ Screen Player 2 Altitude Track Altitude Track อันนี้คือนี้ Approach Track โอเค Airplane โอเคครับ Aerodynamic Marker Blue Orange โอเค Brake โอเคครับ Coffee โอเค Reload Token Reload Token คืออันนี้ โอเคนะครับ 10 Switch โอเค สีขาวที่เห็นนะครับ เมื่อกี้อยู่ไหนนะ อันนี้นะครับ Additional component นะครับ Flight log booklet โอเค Approach track อันนี้ นี่ครับ สนามบินเต็มเลย นี่ครับ สนามบินอันนี้ใกล้ คือหมายถึงว่ามันมีแค่เท่าไหร่ 5 ป่ะ นี่ อันนี้ คอนอะไรอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 โอเค front and back ก็มีให้เลือกเล่นนะครับ เล่นแบบยากง่ายแค่ไหนนะครับ โอ้ อันมาตรฐานเนี่ยนะครับ คือ 7 อันนี้น่าจะเป็น 8 ป่ะ 8 นะ โอเค แล้วก็ Kerosene Module นะครับ อันนี้ป่ะวะ น่าใช่แหละ Kerosene Marker อันนี้ติ่งๆนี่ Intern คือนี้ครับ Intern Reload Token มีครับ อันล่าง แล้วก็ Ice Break Ice Break คือนี้นะครับ จะเบรกยากกว่าสนามอื่น คืออันเนี้ยเราแปะลงไปคือสมมติว่าสนามไหน ไม่ใช่สนามสิใช่ไหม airport ไหนอ่ะ ที่แบบว่า เฮ้ย มีน้ำแข็งเกาะอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้อันนี้นะครับ แล้วก็ 6 Special Ability Card โอเค Traffic Die สีดำนะฮะ อ้าว ไม่มีมา ใช่ป่ะ อ๋อมี โอ้แล้วมาอยู่ตรงมุมเลยนะครับ อันนี้ คือไว้เผื่อ เฮ้ย มีเครื่องบินเข้ามาใหม่นะครับ ในน่านฟ้าอะไรเงี้ย ถ้าเล่นแบบยากนะ แล้วก็มี ก็ อันนี้คือกาวสองหน้าป่ะเนี่ย หรือว่ามันแค่กาวหน้าเดียวแปะไว้แล้วพับ น่าจะสองหน้าผมว่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะมาทำ run through นะครับแต่ว่าทำ run through นะครับ ในแบบ solo variant นะครับ จะเป็นยังไงก็มาชมกันได้นะครับสำหรับถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปแกะกล่องนะครับ เกม Sky Team Prepare for Landing ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรขอฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ